สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแปลกๆ นะครับ มื้อนี้ได้ข้าวโพดครับพี่น้อง แต่บ่าวแดงบอกเลยนะครับ เป็นข้าวโพดที่แปลกใหม่นะครับ เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ฮอกไกโดนะครับ เพิ่นเอาเมล็ดของข้าวโพดนี่มาปลูกในประเทศไทยนะครับ แล้วสิเฮ็ดให้ข้าวโพดหวานหอม แต่ว่าที่พิเศษไปกว่าหั้นคือข้าวโพดสายพันธุ์นี่กินดิบนะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าเพิ่นรับประกันว่าเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ข้าวโพดกินดิบได้แท้แน่นอน 100% ครับพี่น้อง บ่าวแดงก็สิพาพี่พาน้องมาลองนะครับ ที่สำคัญเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก 10 ถึง 15 นาที เอาออกมากินแฮ่งสิเพิ่มความหวานครับผม แล้วท้องบ่อืดนะครับ เป็นท้องบ่อืด เป็นข้าวโพดสายพันธุ์กินดิบเลยนะครับ ถ้าเฮาเอาไปเวฟ 15 นาที เฮาเอาออกมาเนี่ย ข้าวโพดสิเหมือนเป็นข้าวโพดปิ้งเลยครับ เพิ่นบ่แนะนำให้เอาไปนึ่งนะครับ เป็นข้าวโพดที่นึ่งบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ เป็นข้าวโพดที่นึ่งบ่ได้นะครับ สายพันธุ์นี่เพิ่นบ่ให้นึ่ง เพราะว่าสิเฮ็ดให้วิตามินของข้าวโพดนี่เสียหายนะครับผม ก็คือเว้าง่ายๆ ก็บ่มีวิตามินนะครับผม นี่เพิ่นแพ็คมาให้บ่าวแดงแบบนี้เลย สามฝักนี่บ่าวแดง สามฝักนี่บ่าวแดงซื้อมา 170 บาทนะครับพี่น้อง ก็อยากลองกินเบิ่ง เพิ่นบอกว่าเป็นข้าวโพดที่กินดิบได้ เพิ่นว่าครับ มาแกะเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด บ่าวแดงก็บ่เคยกินจักเทื่อ หากะเคยได้ยินนี่แหละ ข้าวโพดกินดิบได้ครับ <laughs> ครั้งแรกครับผม อุ้ย หอมหอม หอมครับ เดี๋ยวข้างในสิเป็นสีหยัง บ่าวแดงก็บ่เคยเห็น บ่เคยกินอีหลีเด้อนี่ครับพี่น้อง นี่ค่อยๆ แกะออก นี่ มาลุ้นกันครับพี่น้อง อู้ นี่ อู้ สีขาวครับ อู้ย งามงาม มึงเนี่ยครับ เต็มหมดเลย นี่ เดี๋ยวบ่าวแดงสิเอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ครับ โอ้ มากมากครับ นะ อุ้ย งามคักครับพี่น้อง อู้ น้ำหลายหลาย เนี่ย เต็มเบิดเลยครับ บ่าวแดงให้พี่น้องเบิ่งเต็มเบิดเลย งามงาม เป็นข้าวโพดที่กินดิบเพิ่นว่า รับรองท้องบ่อืดนะครับ ท้องบ่อืด เพิ่นว่าสามารถกินได้ เป็นสายพันธุ์แบบกินดิบโดยเฉพาะโดยตรงเลยครับ มาลองเบิ่งครับพี่น้องว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดครับผม มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงเบิ่ง ลองเบิ่งคำแรกก่อนครับ หวานครับ อู้ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี อื้อหือ หวานกรอบ บ่แข็ง บ่แข็งครับ อ่อนๆ อื้อหือ หวานอีหลีครับ หวานแล้วเย็น แซ่บ เพิ่นบอกว่าถ้าเฮาแช่ตู้เย็นประมาณ 15 นาทีแล้วเอามากินแฮ่งสิแซ่บครับ อันนี้บ่าวแดงอยากมาหลายมื้อแล้วอยากลองกินเบิ่งครับ แต่กลิ่นเป็นกลิ่นข้าวโพดนะครับ แต่บ่ขม บ่แข็ง หวาน น้ำหลายๆ หอม หอมแฮงเลยแหละครับ หอมแฮงเลย ครั้งแรกครับ ครั้งแรกอีหลีที่บ่าวแดงได้กินแบบนี้ แซ่บครับ บ่าวแดงเริ่มติดใจแล้วล่ะ ตอนแรกคิดว่ามันสิขมนะครับ บ่ขมนะครับพี่น้อง หอม หวาน แซ่บ มีอีกครับ เอาอีกสักฝักเนาะพี่น้อง เท่าที่บ่าวแดงกินมาแซ่บอีหลีครับ บ่าวแดงก็สั่งเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่งคือกันครับพี่น้อง แปลกดีครับ แปลกแต่แซ่บ ครับ แซ่บอีหลี ตอนแรกบ่าวแดงก็งงครับว่า ข้าวโพดมันสิกินดิบได้จริงเหรอ เพิ่นว่า กินได้ เป็นสายพันธุ์โดยตรงเลยครับ ท้องบ่อืดอีกครับ เพิ่นว่า ท้องบ่อืดบ่เฟ้อครับ หวาน แซ่บของแท้ครับพี่น้อง อู้ แซ่บของแท้ บ่าวแดงก็เพิ่งเคยลองกินคือกันครับ สั่งเพิ่นมาแล้วก็คิดว่ามันสิเป็นตากินอยู่บ่ บ่าวแดงว่าครับ ก็เลยลองเอามากินเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเป็นข้าวโพดกินสด อู้ แซ่บของแท้ครับพี่น้อง บ่าวแดงสั่งเพิ่นมานะครับ เดี๋ยวอันนี้บ่าวแดงสิเอาไว้แช่ตู้เย็น เอาไว้แช่ตู้เย็นแล้วจั่งสิเอาออกมากินว่ามันแฮ่งสิเพิ่มความหวานกว่าที่บ่าวแดงกินอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะบ่ได้มีอิหยังแบบว่าหลายนะครับพี่น้อง กะเอาเมนูแปลกใหม่นะครับ มาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นข้าวโพดกินสดๆ เพิ่นบ่แนะนำให้นึ่งนะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดให้วิตามินเสียนะครับ เป็นสายพันธุ์นะครับ ขอโทษครับผม ขอโทษขออภัย เป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับการกินดิบ กินสดๆ อย่างเดียวนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วครับผม สำหรับบ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ให้คนอื่นเพิ่นเห็นนำนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวโพดที่กินสดได้ พี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้หรือบ่เข้าใจนะครับว่ามันกินได้จริงๆ เหรอ กินได้นะครับ อันนี้บ่าวแดงซื้อเพิ่นมา เอามาลองกินเบิ่ง อู้ แซ่บนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าพบกับบ่าวแดงใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับผม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผม โทษฮ้ายก็จะได้มาผ่านครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ